456 Channel
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าบัดดี้เนาะครับเนาะเอาบาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอันตลาดน้ำนะครับผมนะก็ทุน 8,000 เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet 100 เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ 7,500 ลุยครับผม อากามานำเก็บอันตลาดน้ำนะครับผม <laughs> โอ้ยจักกะอีหยังเลยที <laughs> อากามาได้มาเล่นโดนแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมนี้เนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้กับมายามมันเนี่ยนะครับผมนะอ้าว เบิดไป 7,500 ได้มา12 สปินครับพี่น้องเอ้ย แตกบ่แตกมาอีกเรื่องนึงนะครับไป ว่าแต่ไว้แตกพี่น้องเอ้ยเกมนี้นะครับผมนะ ไว้แตกไว้แตกไว้แตกเอายางนะครับซ้อม มีดสิลิง <laughs> สวยเอาแล้วไงไว้แตก2แบบนี้นะครับมีคอมโบต่อเนื่องไปว้าวเอ็มกินครับผมเอาแล้วไงลั่น ยังบังใหญ่ยังไม่มานะครับผมนะใจเย็นนะ สวยคอมโบต่อเนื่องไป นั่นแหละนะครับผมเพิ่มตัวคูณไปนะครับอ่อยเงียก่อน สวยเอาแล้วไงวายแตกจังหวะนี้นะครับผมไปก็ปักเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนเลยมีเรานี่ก็เอ็มกินครับผมมีไหมเอ่ย ไม่เรานี่ก็เอ็มกินครับผมเฮ้ยดอกนี้บังใหญ่ว้ายเอ็มกินครับผมเน้นๆไม่ก็เอ็มกินครับผมไหล ไม่ก็เอ็มกินกับคิวสอง ไม่ก็เอ็มคิวสอง เรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มๆนะครับเอา บางนี่ก็ซูเปอร์วัดเทียบนะครับผมนะ 15,000 เน้นๆเลยนะครับเอา คูณเต็มเครื่องรอเต็มแข้งนะครับผมนะจะล่อเต็มประตูหรือเปล่านะครับผม ที่เหลือเนี่ยกำไรเน้นๆพี่น้องปักเข้าไปสกิดก็แตกนะครับ สำหรับเกมอันตลาดน้ำนะครับผมนะก็รายจ่ายค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมปักเข้าไปนะครับผมนะไปก็ปักเข้าไปนะครับผมนะ <laughs> ปอกปอกเป๊กเป๊กปักปักอยู่นี่แหละนะครับผมเอาบังยังไงจากบังเนี่ยนะเอาแบบ <laughs> โอ้ยมาเนี่ยเถอะอย่าบอกว่าได้เท่านี้เดี๋ยวไม่ไม่ต้องปักเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนเลยเอาไม่ก็ปักเข้าไปนะครับมีไหมเลยไม่ก็เต็มกินกับผม บทเต็มเทียมก็เต็มกินกับผมเอาแล้วไงจังหวะนี้บังไงว้าเต็มกินกับผม1,500เนี่ยนะตีไม่ก็เต็มกินกับผมมีบ่เรียบร้อยเลยนะครับรางวัลเบิ่มเบิ่มนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับสวย จบที่คูณ22นะครับผมนะสปินเบิร์ดเดลนะครับเปิดแรกแหกหมันนะครับผมฟาดมา230กว่าเท่าแบบวัดเจี๊ยบนะครับผมสวยๆงามๆนะครับพี่น้องเนาะซ้ำไก่เหงาอีกสักไหมครับผมอีก 7,500ไปครับผม เสียงกะแหลมๆอหยังกะอย่าว่ากันเด้อนะครับผมนะกะ ภาคหลายคลิปแล้วก็เสียงมันแตกมันแหบ มันก็ต้องใส่เสียงแหลมเอานะครับผมถ้าบ่ซั่นนี่เว้ยบ่มีเสียงดอกพี่น้องเอ้ย เปิดแรกเขาฟาดมา 16,000 นะครับมาเบิ่งอันที่2พี่น้องเอ้ย เมียดสี่เหลี่ยม <laughs> เฮ้ยสวยงามเอาแล้วไงวายแตก2แบบนี้มีคอมโบต่อได้วัดเอฟครับผมเฮ้ยวายแตกแบบนี้วายเอฟเฮ้ยวายแตก4แถวแบบนี้เต็มจอเต็มจอก็เอฟครับผมมีอีกไหมเอ่ยเรียบร้อยเลยนะครับผมรางวัลแบบเบิ่มๆเอา บางนี่ก็ซูเปอร์วัดเทียบนะครับผมอู้เสียดายเนาะตัวคุ้นมันหน่อยพวดนะครับผมนะถ้าถือตัวคุ้นหลายก็นี่พี่น้องเอ้ยบ่อยากจะคืดภาพเลยนะครับผมนะจะลั่นบ้านแบบสนั่นหวั่นไหวขนาดไหนนะครับสวย มีบ่เอาไว้ก็สวยงามเอาแล้วไงวายแตกจังหวะนี้คอมโบต่อเนี่ยก็เตะเอาแล้วไงวายแตก3ตัวแบบนี้ว้ายบางทีก็เตะกินกับผมมีอีกไหมเอ่ยมีอีกนะครับว่าเตะกินกับผมมีอีกไหมเอ่ยเรียบร้อยเลยนะครับรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มเอา บางนี่ก็ซูเปอร์วัดเจี๊ยบนะครับผมนะ <laughs> โอ้แต่แมนคักจะแมนแน่นะครับตอนนี้ฟาดไป300กว่าเท่าแล้วนะครับผมนะ อู้ถ้าได้ตัวคูณหลายกว่านี้เนาะคือที่ลั่นบ้านนะครับผม คือที่คักกว่านี้นะครับผมนะ สวยขอบุตรตอนนึงไหม อ้าวไหวแตกพี่น้องไหวแตกไหวแตกว้าย มาขอยจากบังปิดสากแบบสวยๆงามๆสุดท้ายว่ายังไง เมสซีรีเหมือนเดิม <laughs> เปิดที่2นะครับจบไปที่330กว่าเท่าแบบเน้นๆนะครับผมนะสวยงาม โอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะกับเกมอันตลาดน้ำนะครับผม <laughs> ทุน 8,000นะครับก็ฟาดมา 49,000แบบวัดเจี๊ยบนะครับผมนะปะแตกแล้วเขาก็แยกย้ายกันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะไปหาเล่นแนวอื่นกันดีกว่าครับผมป้าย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 